สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อรับชมคลิปอสังหาต่างๆ บรรยากาศท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ออกแนวสไตล์บ้านสวนพร้อมอยู่เลยค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางด้วย ทำเลดีสามารถต่อยอดธุรกิจได้นะคะ บนพื้นที่ค่ะมีบ้านสองหลังและพร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยค่ะ ราคาหนึ่งล้านหกแสนบาท เจ้าของขายเอง เหมาะสำหรับทำคาเฟ่ค่ะ อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่บ้านพรสวรรค์ ตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เนื้อที่ขนาด สาม ไร่ สาม งาน สี่สิบหก ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง พร้อมมีบ้านพักสองหลัง ล้อมรั้วเรียบร้อย ล้อมด้วยรั้วตาข่ายอย่างดีทั้งแปลงค่ะ มีบ้านเลขที่นะคะ มีไฟฟ้า มีบ่อบาดาลสองบ่อ มีฝรั่ง มีผักสาบหรือผักอีนูนค่ะ มีไผ่กิมซุง มีไผ่กินสดนะคะ มีกล้วย มีมะยงชิด มะนาว อะโวคาโด และอื่นๆอีกนะคะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟ เจ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้ลำปลายมาศ สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ สาม ไร่ สาม งาน สี่สิบหก ตารางวา พร้อมบ้านสองหลัง โฉนดครุฑแดง ราคา หนึ่งล้านหกแสนบาท สนใจซื้อเก็บไว้ก็ได้นะคะ ไว้ประกอบกิจการก็ได้นะคะ ติดต่อนัดหมายเข้าชมพื้นที่จริง เพื่อตรวจสอบแนวเขตและสภาพแวดล้อมนะคะ ติดต่อทักได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะแปลงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ